โอ้โหน้องโก๊ะมันเปื้อนอะไรเนี่ย
เปื้อนแป้งครับเพราะว่าตอนนั้นเราเอาเอาแป้งอะมาทำเป็นหิมะ
อ๋อ ขาวเลยอ่ะ
อืม เช็ดรถเทรลเลอร์ ทำความสะอาด เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดให้ทั่วอย่าให้มีฝุ่น โอเค เช็ด เจ ซี บี เช็ดไปเช็ด เฮ้ยพี่แอมเล่นอย่างนี้ไหมทำแบบเอาทรายมาเป็นภูเขาไฟแล้วก็เอาต้นไม้ออกมาตกแต่งตกแต่ง
อ๋อ ก็ได้ครับ แล้วแต่น้องโก๊ะเลย เดี๋ยวพี่เล่นด้วย
โอเคครับ
แต่กระจายจริงเถอะ
แบนแบน มาแล้วครับพี่แอมเทตรงไหน
ตรงนี้เลยครับ
พี่แอมเทเลย
ทรายกองแค่นี้จะพอเหรอครับน้องโก๊ะมีรถที่คันใหญ่ๆกว่านี้ไหม
นี่ครับ
โอเค ไปเอามาเลยนะ
โอเคครับ ปิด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 
มันก็ยังเล็กอยู่น้องโก๊ะมีคันใหญ่กว่านี้ไหมครับ
นี่ครับรอแป๊บ ปิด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  ดำ
ดูนี่สิเพื่อนๆรถน้องโก๊ะแต่ละคันได้ทรายมานิดเดียวเองเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ทรายกองโตครับน้องโก๊ะ
ใจเย็นๆพี่แอมรอก่อนรอก่อน
มันแบมมันแบมมันแบมแรมมันแบมแบม ไงใหญ่ไหม
ด้านไหนเนี่ย โอ้โห โหยกล้อเลย ตึมตึม แล้วก่อนพี่แอมยังไม่หมดยังไม่หมด
อ๋อโอเค
มาแล้วครับพี่แอม
อุ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอคะน้องโก๊ะ
ใช่
โอ้ ไป
ว้าว
โอ้โห สายกองอย่างใหญ่เลย
ใช่ ยังใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีก
นี่มาดันภูเขากัน ดันขึ้นไป
ดันขึ้นไป เออ ทำเป็นโครงสร้างภูเขา
นี่ภูเขาไฟต้องมีปากปล่องแบบนี้ด้วย
ใช่
โอเคเสร็จแล้วมาตกแต่งกันเลย
โอเคครับ
ตกแต่งเลยครับน้องโก๊ะ
ว้าว นี่พี่แอมภูเขาเรามีไดโนเสาร์ด้วยนะ
โอ้มาช่วยกันตกแต่งเลย ปูจระเข้ยักษ์ นี่ภูเขาไฟของเราเสร็จแล้วเป็นยังไงสวย่ไหมคะน้องโก๊ะ
นี่ ใช สวยครับแต่มันขาดอะไรอ่ะ อ๋อ
ขาดอะไรเหรอ
รู้แล้ว ไม่
ขาดอะไร
หิมะ
หิมะอ่าโรยลงไปเลย อ้าวน้องโก๊ะยังไม่ได้เปิด
โอ้ยโอ้ยพุ่งใส่หน้าเลย
อ่าโรยเลย โรยไป จะได้เหมือนภูเขาไฟฟูจิ
โอ้ยต้นไม้ล้ม
โรยต่อเลย หิมะหอมๆนะน้องโก๊ะ
ใช่เอาพี่แอม
ให้พี่โรยเหรอ ภูเขาไฟต้องมีอะไรคะน้องโก๊ะ
มีลาวา
อ่าคราวนี้เราจะลองใช้สีผสมอาหารกับยาลดกรดนะคะ
ใช่พี่แอมครับทำไมเราไม่ใช้เอ่อน้ำมันลมล่ะ
ครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราเคยใช้ไปแล้วครับนี่เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แบบนี้บ้าง มาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆว่ามันจะเดือดจะฟูหรือเปล่าเราเองก็ยังไม่เคยลองเลยนะคะมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะลุย
ลุย
โอ้
โอ้
โห
โอ้ย
ไหลลงไปแล้วว้าวสำเร็จแล้ว โอ้สีแบบแดงแจ๊ดเลยอะ
ใส่อีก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  ใส่ล้นเลย
โอ้ยไหลลงไปแล้วลาวา โอ้ เหมือนลาวาของจริงเลยอะนะโกะโอ้ยด้านบนก็ยังฟูเดือดไม่หยุดเลยโอ้ดูด้านล่างสิโดนไดโนเสาร์ตัวนั้นเลยอะ ตัวสีน้ำเงิน
ร้อนไดโนเสาร์ตัวนี้บอกว่าร้อนจัง
ไดโนเสาร์บอกว่าร้อนหมดยังนะ
เฮ้ยสีแดงเลยอ่ะพี่แอม
โอ้
โอ้
หมดฟูแล้ว
แต่มันก็เจ๋งอยู่นะมันแบบฟ
ดูแบบ มันแบูบสู้เสียงแบบสู้ซ่าอุ้ยน้องโก๊ะเป่า
เลย
เป็นไงน้องโก๊ะการทดลองของพี่
เจ๋งมากเลยครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ้โห
โอ้สีแดงเหมือนเลือดเลย
เฮ้ย ดูทหารจิวดิ
<laughs> ตัวแดงเลย
เออ